สวัสดีครับ ผมชื่อโรนัลโด Subscribe ช่อง Anti Hero ด้วย สวัสดีครับ ผมมาเซโลใช่ช่องอะไรนะ ฮะ เฮ้ย <laughs> ชอบ Subscribe ช่อง Anti Hero เดี๋ยวนี้
They could go top quality in the build-up. Brilliant
เนี่ยครับ
A wonderful goal.
ก็ลองพิจารณากันเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครต้องการซื้อ coin FIFA 15 หรือ 16 นะครับ หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มาที่เว็บ www.mmorog.com นะครับ ใช้โค้ด ANTI นะครับ เพื่อได้ลดไม่ใช่ 6%นะครับ ได้ลด 7%นะครับ เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ซื้อที่นี่ปลอดภัยนะครับ ผมก็ซื้อทุกคนก็ซื้อดีมากเลยครับ เว็บนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ mmorog.com ใช้โค้ด ANTI นะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เลือกซื้อจอยดีๆ ได้ที่ Joystick ไทยนะครับ Xbox One Xbox 360 ไร้สายมีสายนะครับ เสียบใช้ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ที่ Joystick ไทยนะครับ 0991980125 นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความแหลกในการเล่นเกมออนไลน์บน PS4 Xbox One หรือ PC นะครับ แก้ได้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ ติดต่อ NetDuma นะครับที่ www.netduma.com นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Anti Hero นะครับ วันนี้จะพามาอะไรแปลกๆหน่อยนะครับ เซิร์ฟไทยมันเปลี่ยน Engine มามัน lag ๆใช่ไหมผมไม่ได้เลิกเล่นเซิร์ฟไทยนะ ผมก็ยังเล่นอยู่ทำวิดีโอคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ผมมาลองเล่นเซิร์ฟ singapore เพราะผมเล่นเซิร์ฟไทยไปแล้วผมเซ็งไงเพราะว่ามันอัปเกรดใหม่ใช่ไหมผมลองมาเล่นเซิร์ฟ singapore มันฟรีนะ คือไม่ต้องทำอะไรมากก็คือเลือกที่Garena แล้วก็ไปเลือกที่ region ก็คือประเทศอะแล้วก็เลือก singapore มันก็จะ restart Garena ทีหนึ่งเราก็โหลด FIFA Online 3 ใหม่อีกไฟล์หนึ่งแล้วเราเข้าไปเล่นได้เลย ไม่ต้องทำ VPN ไม่ต้องอะไรเหมือนเกาหลี พอเข้ามาเล่นเสร็จ ผมลองเล่นดูนะ <coughs> Engine เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะ ผมลองถ่ายไว้นิดนึงแล้ว Engine เนี่ย ไม่เหมือนเดือนที่แล้ว แล้วก็ไม่เหมือนเดือนนี้ของเซิร์ฟไทย เข้าใจไหม คือเราอยากเล่นเซิร์ฟของเดือนที่แล้วใช่ไหมที่อัปเดตมาใหม่ๆ แต่ตอนเนี้ยของไทยมันเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชั่นใหม่ แต่ singapore จริงๆนะมันสมควรที่จะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกันเว้ยนะ ตามที่Garena บอกในเว็บในอะไรมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแหละ แต่พอมาเล่นดูอะไม่เหมือน มันจะอยู่ระหว่างกลางของ Engine เดือนที่แล้วกับ Engine เดือนนี้ของไทย คือมันไม่ได้เร็วมั่วซั่ว จ่ายบอลมั่วๆเหมือนของไทย ยิงไม่ได้แบบมั่วๆเหมือนของไทยตอนนี้ แต่ว่ามันโอเคนะ ลองไปเล่นดู แล้วมันไม่ได้ lag อันนี้ผมพูดจริงๆนะลองไปเล่นดู ไม่ lag นะ แปลกมากเล่นเซิร์ฟไทย lag กว่าเซิร์ฟ singapore ผมไม่ได้โกหกไว้มึงลองไปดูผมพูดไปเนี่ย มันก็ยังเชื่อไม่ค่อยได้ใช่ไหมบางทีอ่ะผมไม่รู้ว่าคนมันก็แหมแม่งก็พูดได้หมดใช่ไหมมึงลองไปเล่นดูเอง แล้วก็มาบอกผมอันนี้เรื่องจริงเล่นฟรีไปเล่นฟรีเลย แล้วผมทำทีมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูทีมก่อนทีมไม่ได้มีอะไรมากนะมันเป็นทีมบวกศูนย์มาเนี่ยผมเล่นไปนะนี่คือไม่ได้จะเติมตังค์สักบาทนะได้ 64M อ่ะ นี่คือทีมผมมีอิบา11เนม่า15เนี่ยแล้วก็นอกนั้นก็บวกศูนย์บวกอะไรไปนี่ผมตีบวกกันเองหมดเลยนะ แล้วผมก็ลองไปเล่นดูแต่ว่ามันจะแบบมันจะหน่วงกว่านิดนึงบางจังหวะตอนเย็นๆเนี่ยก็หน่วงแหละแต่ตอนเช้าๆเล่นไม่มีปัญหามันแล้วแต่วัน นะครับแต่ดีกว่าไทยอ่ะผมต้องลองไปเล่นดูเองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไหนๆมาแล้วมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็อยากมันมีของแปลกๆเว้ยมันมีของแปลกๆให้ดูเยอะนะให้เติมแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ลองแบบเติมเล็กๆน้อยๆ500 บาทมาให้ทุกคนดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่ะ เราลองมาเปิดนี้ก่อนก็ได้ของเขามันเรียกว่าวันแรงงาน กล่องวันแรงงาน แล้วก็เซิร์ฟเขาจะไม่มี legend นะก็พวกคานาวาโล06อะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะครับ ผมกินน้ำไปด้วยนะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับแล้วก็ ผม คนถามเรื่องเบียร์โฮมไหนๆตอนเปิดผมพูดกันเรื่องเบียร์โฮมเนี่ย ผมพูดไปว่าโอเคมันผมไม่ได้บอกว่าแม่งไม่ดีอย่าไปใช้มันนะมันเก่งแต่ มันแพงสำหรับฝีมือมันมันไม่ได้เก่ง 700M เข้าใจไหมครับมันเก่ง สัก 200-300 300M แต่ถ้าคุณจะซื้อ 700M อ่ะมันไปซื้อตัวอื่นได้ดีกว่าอย่างโทนี่06 World Cup บวก6เก่งแน่นอนนะครับอย่างตอเลส08แดงบวก2นะครับเบียร์โฮมมันดีตรงที่มันมี skill 5ดาวตัวมันใหญ่มงดี นะครับถ้าเป็น engine เก่า ก็ดีกว่า engine เนี้ยนี่คือแย่กว่าเดิมนะพูดง่ายๆแต่ว่าใช้ได้นะผมไม่ได้บอกว่าใครใช้อยู่ไม่ดีผมแค่บอกมันแพงเกินราคานะครับผมถึงบอกว่ามันเป็น legend กาก เข้าใจไหมครับคือ legend เนี่ยมันควรจะเก่ง 700M เพราะมันเป็น legend อย่างลาสันอย่างเงี้ยเก่ง เกินราคานะครับคานาวาโลเก่งไหมเก่งถ้าผมได้ผมก็ใช้นะครับแต่ว่าจุดเสียของมันคืออย่างที่ผมบอกมันกระโดดมันแข็งมันทุกอย่างมันดีหมดแต่ทำไมมันต้องลดกระโดดอ่ะมันต้องเก่งกว่าคานาวาโล06ดีทำไมมันกระโดดน้อยกว่าคานาวาโล06ตั้งเยอะนะครับ แค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราลองมาเปิดกันดีกว่าครับก็นี่มี top 50 top 30 top 10 top 30 06นะครับเรามาเปิดพวกนี้ก่อนดีกว่า นะครับ แล้วก็ใครอยากเห็นผมแบบเล่นแบบตะลุย rank สนุกสนุกนะครับก็เอ้ยได้อเล็กกับกุลบวก4ก็โอเค ตะลุย rank สนุกสนุกแบบทีมไม่ได้มีอะไรมากจากเนี่ย ก็มาบอกผมได้นะครับใครอยากดูเดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วอัดคลิปมาให้ดูบ้างดีไหมครับ <coughs> เรามาเปิด top 50 ถ้าใครอยากดูผมเล่นก็ บอกกันมาแล้วก็ใครอยาก ให้ผมทำคลิปแบบนี้หรือลงน้อยลง กว่านี้ผมหลังๆผมลงถี่นะครับใครอยากให้ผมลงน้อยลงก็บอกได้นะครับ บางทีแบบผมอาจจะลงเยอะไปให้ดูอาจจะเบื่อ อ้าว ได้เลวันดอฟนะครับเลวันดอฟนี่ที่นี่แพงนะครับ 15M นะครับ นาธานีเอลคลายนะครับโอ้โหไม่น่ามาเลยเอาเนม่ามาหน่อยนะ โบนุชชี่ครับ เรามาดู top 30กว่าผมชอบเก็บ 06 ไว้เปิดทีหลังแต่ไม่มีเวียร่านะครับที่นี่เพราะว่าเขาไม่มี legend นะครับ แซโจรามอสที่นี่แพงเหมือนกันเนี่ย เพราะมันไม่มี legend ไงมันไม่มีตัวอื่นๆสวาเลส โอ้โห5 เมตร มาติดมาก็ยังดีวะ โอ้โหแดเนียลเวสนะครับ เรามาเปิด top 10 ดีกว่า top 10 เก็บไว้สุดท้ายดีกว่านะเปิด top 30 ดีกว่า โคเซ่แพงมากนะที่เนี่ยโคเซ่นี่แพงจริง โอจิราดิโน่ โอ้โหบาสเตียน ขอกาก้ากันวะ กาก้าโอ้โหฟองริเบอรี่ top 30 ปี 15 เนี่ย โดมาอยากใช้โดอยู่พอดี แฮร์รี่หัวควยเคนนะครับไม่เอานะครับ มา top 10 นะครับคิดว่าผมจะได้ใคร ผมคิดว่าผมจะได้ป็อกบานะเพิ่งดูยูเว่เตะคาปรีไปเองโอ้โหกรีดมัน กรีดมัน โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครอยากดู ให้ผมเล่นอย่างที่ผมบอกเล่น Engine นี้เล่น ID นี้ก็ คอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะครับช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับถ้าผมถึง100,000 sub นะครับจะมีอะไรดีๆมา อีกเยอะเลยครับนะครับยังไม่บอกว่าอะไรแต่ว่า เดี๋ยวจัดหนักให้ครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ